สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้มีพิมพ์คะแนนนะ แต่ไม่ได้เล็กมากนะครับตรงนี้นะ เป็นคะแนนแต่ไม่ได้เล็กมากนะ ให้เทียบนะแหม นี่ฮะ เฮ้ยหรือจะไม่ใช่คะแนนนะ เนี่ยนะครับ แต่เนื้อบางขุนพรหมเลยนะ คล้ายๆอกครุฑนะ หรือจะเป็นอกครุฑเล็กนะฮะ เป็นไปได้นะ ตอนซื้อนึกว่าคะแนนนะ พอเทียบแล้วไม่ใช่คะแนนนะ พิมพ์น่าจะเป็นพิมพ์เนี่ยเป็นอกครุฑเลยนะ ถ้าเจดีก็จะไม่มีหูนะ อกครุฑก็จะมีหูนะครับ พิมพ์แปลกดีตรงนี้นะ อกครุฑเล็กแน่เลยนะฮะ <coughs> นะครับ ลำตัว ก็ทรงเดียวอกครุฑนะฮะ ฐานเถินอกครุฑเลยนะ เป็นไม่ได้จะเป็นอกครุฑเล็กเนาะ สวยนะ เนื้อจัดตอนซื้อผมรีบๆเนี่ย นะ เห็นเนื้อดีก็ซื้อเลยนะ ตอนซื้อนึกว่าพิมพ์คะแนนนะครับ สวยเนื้อจัดนะฮะ พาได้หนานะครับ เห็นไหม อกครุฑก็มักจะหนาอยู่แล้วนะ เนื้อจัดดี นี่พระบ้านๆเลยครับ เจ้าของไปเหมามานะครับ ไม่มีซ่อมเลยนะครับ น่ารักดีตรงนี้นะ ด้านหลังครับผม เนื้อเป็นโซนนมข้นนะครับ ออกเหลืองๆนิดๆนะ เนี่ย ขาวนมข้นนะครับ เปิด 6,500 นะครับ ทักมาต่อรองเอานะครับผม ไม่มีซ่อมนะครับ อกครุฑเล็กนะ ผมตีเป็นอกครุฑเล็กแล้วกันนะครับ 6,500 ครับผม ทักมาขอรูปเพิ่มเติมเนาะ โอเคนะครับ